คือมันก็เป็นช่วง holiday เนาะ so I I thought it would be nice to
Gift.
give you guys some gifts อย่างนี้ดีกว่าเราเล่นเกมกันดีกว่าเพื่อนๆ
อันนี้คืออะไรนี่คือธีมอะไร
ชิ้นไหนควรให้ใครดีที่จะเหมาะ อ่าดีไหมดีไหมดีไหมอ่าลอง
อืม
ชิ้นแรกดึงไม่อยากให้ใครเลยอ่ะ
อ้าว
อันนี้ชอบ
เขาบอกว่า
คือมีแค่ช่วงนี้
จะมาช่วง holiday เท่านั้น
<gasps> I see something that
เนี่ย
is like
อันนี้หลิงไม่ได้ให้ใคร เพราะว่ามันเหมาะกับหลิง อ่ะให้เลย
ไม่แกจะมอค่าเลย
ให้เลย
ให้ก็เอาสิ
ให้เลย
ค่ะค่ะ
แต่ฉันต้องได้อันหนึ่งอ่ะ
ไม่ก็ลิป
Hello, we are back. Look, it's holiday season, and I ordered so
Sponsored by
sponsored by
Sephora Thailand.
Sephora Thailand. <laughs> คือมันก็เป็นช่วง holiday เนาะ so I I thought it would be nice to give you guys some gifts. By doing that, I let them pick their own, and I just order more <laughs> stuff. So now you're opening it.
อู้อันนี้คืออะไร
I'm so excited for this.
You like you got this for yourself?
Yeah, this is all for me.
You deserve it.
I do. I absolutely do. วันนี้หลิงไปเอา holiday set มาจากที่ Sephora อ่ะอย่างนี้ดีกว่า ฉันมีเกมให้เล่น
โอ้
เห็นไหม I told you, this is well worth it.
ไม่รู้แต่งยัง ไงนะแต่สวยดีเนาะ
สวยเออสวย
สวยไหมอย่างนี้ดีกว่าเราเล่นเกมกันดีกว่าเพื่อนๆ
อันนี้คืออะไรนี่คือธีมอะไร
ชิ้นไหนควรให้ใครดีที่จะเหมาะ อ่า ดีไหมดีไหมดีไหมอ่าลอง
อืม
ชิ้นแรกดึงไม่อยากให้ใครเลยอ่ะ
อ้าว
อันนี้ชอบ
เขาบอกว่าควรให้ใคร
แต่ว่า this is the best set สำหรับคนที่ไม่เคยใช้สกินแคร์มาก่อน
This is ชอบอ่ะ
อ่า
ดูนะคะ This is Caudalie นะคะ เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะคะ ซึ่ง this set has like the mask, has the serum, and has this like
Beauty Elixir
amazing amazing face
Face Mist
like mist.
เราอะเคยเห็น อันนี้มาแต่ไหนแต่ไรพอเรารู้ว่าวิกตอเรียเบคแฮมใช้เว้ย
เออใช่
เขาเคยให้สัมภาษณ์แล้วฉันก็อยากแบบว่าลองใช้บ้าง
เธอก็เลย อะไรที่วิกตอเรีย
ฉันก็เลยไป Sephora แล้วก็ฉีด
กับฉีด
เออแล้วมัน work จริง
ทุกวันนี้นี่ยังมีอยู่เลย I usually put it in the fridge so it's like nice and cool.
ใช่ใช่จะบอกมันจะสดชื่นเป็น face spray ใช้แบบ pick me up หรือให้
This is good for you นะ
ผิวนู่นนี่นั่นแล้วว่าเหมาะกับพินไพหรอ
Yeah เหมาะกับ you
โอเคค่ะ
มันไม่ได้เยอะมากมันมันแบบอันนี้เหมือนแบบ
อ่ะ อันแรกผ่านไป
how well do you know your friends?
เออจริงไหน
Make up Forever you
Makeup Forever. This is for me for sure.
for you for sure.
Good traveling set. อันนี้คือแบบของขวัญจับฉลากได้เลยนะทุกคน Everybody can use this. This is the setting spray and
ใช่ ใช่และสีเสื อแป้ง
this is one of their like top selling
setting powder
setting powder.
setting powder
Yeah, put it back. Maybe no,
อ่ะใส่ให้ใส่ให้
I, I will keep this.
ใช้เลยใช้เลย
เออใช่
ไม่ต้องเก็บแล้ว
เอาเหรอไม่ใส่เหรอ
<gasps> Oh, this is interesting. Can we open it?
อุ๊ยอัน
I want
แล้วเราต้องลองเซนใช่ไหม
I want you guys to ดม
If we open this, I cannot gift it. But yes, I'm yeah, I'll keep everything. We can
Okay.
อ๋อ เพราะว่าเรายัง
open it. We can open it.
Actually, no. Can I tell you something like a fun fact?
ตอนนี้ตื่นเต้น ละ
Okay, tell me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 .
Where?
So Sol de Janeiro เนี่ย ถ้า you ดู mist เนี่ย มันจะมีตัวเลขใช่ปะตัวเลขเนี่ย มันคือเป็นแบบตัวแทนของแต่ละปีในประวัติศาสตร์ของประเทศบราซิล
อันนี้
หกแปดเนี่ย
เพราะฉันชอบอันนี้ชอบกลิ่นลิงชอบกลิ่นนี้ที่สุด
หกแปดเนี่ยเออ
อ๋อมันเลขไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ มันจะไม่เหมือนกันว่าแต่ละกลิ่นแต่ละสีก็จะมีเลขของเขาหกแปด
อ๋อไม่รู้ค่ะ
อันนี้หกแปดฉันแกะไม่ได้
เนี่ยเป็นปีที่เป็น ช่วงช่วงปี Tropicalia ซึ่งเป็นแบบว่าเป็น
คืออะไรอ่ะ
art movement ของบราซิลคือศิลปินเนี่ยเขาแบบเหมือนลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลทหารแล้วเขาก็ต่อต้านด้วยการสร้างศิลปะเว้ย
Oh, it's an art. อ่า His Historical
ใช่แล้ว Tropicalia มันแปลว่าเหมือนสวรรค์บนดินเว้ย
อื
เออกลิ่นนะมันก็เลยโดนการแบบใช้คำ
ม
Tropicalia จริงๆอ่ะนึกออกปะคือมันเวลาใช้ก็เลยรู้สึกเหมือนสวรรค์บนดิน
แต่ชอบนะกลิ่นเนี้ย อ่าอุ้ยแต่มันกลิ่นมันได้มากจริงๆ
เออ
อ่ะ
ทุกคน
ห้าเก้ามันคือปีที่ first Bossa Nova release Bossa Nova มันเป็นเพลงอ่ะ
อยู่ดม ไหม
ก็คือ if anything, these numbers have meanings to Brazil's history โอเค
It has meanings. It's not just a number. ใช
แก่ต้องอยากได้
อ่ะให้ใครดีอะอย่างเงี้ย จริงๆก็
อายุเก็บไว้นี่
anyone เนาะ
อู้อันนี้สนุก
อะไรกัน
จริงๆ แล้ว Rio Radiant มีเลขมีเลข
สนุกสุด
Rio Radiant เนี่ยคือปีแปดสิบเจ็ด
อันนี้เก็บ
ปี แปดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ย it's a summer of cans in Rio de Janeiro
อื
cans ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่
ม
can can เต้นนะ
เตอเตอเตอ
cannabis
เออ
เออ
เออกลิ่นมันก็เลยจะเหมือนอยู่บนหาด มีแบบ coconut มีแสงแดด อะไรอย่างนี้
อ่าอยู่
อยู่
I have the big one แต่ว่าก็คือเหมาะกับเรานะ โอเค
เอออ่ะชิ้นต่อไปนะคะ มา Rare Beauty กันนิดหนึ่ง Lotion and Fragrance Mini
เพราะว่าอันนี้มันหอมมาก
Set
คืออะไรนะเลย
อ่ะอ่ะไหน ๆก็ดมนะ ดม ทุกคนมันน่ารักมาก
อืม
หอมไหม
หอม
โอ้
หอมไหม
ลูกคุณหนูเนาะการรีวิวน้ำหอมนี่เป็นอะไรที่ยากนะ
ว่าไม่ต้อง
ยาก
ยากเนาะ
เพราะว่าบางทีเราอยากได้แล้วยังไม่รู้จะอธิบายยังไงอะเอาจริงป่ะเราว่าเหมาะกับ
ยังไงให้เขาแบบ จริง อุ้ยหอม หอมแบบ fruity floral ปะ
เราว่าเหมาะกับ เราว่าเหมาะกับแบบเห็นภาพใครใช้ผู้หญิง
หอมอะ
Rare Beauty น้ำหอมอันนี้รู้ป่ะเป็น
ใคร
feel แบบผู้หญิงเก่งที่แบบว่า don't take herself too seriously คือแบบว่า
confident fun
ใช่
แล้วก็ YOLO แบบ
โยโล
YOLO ไหม
เออ
very Selena Gomez
It is her brand.
<laughs> Very Selena Gomez. This is good, like little gift set
อืม
เออจริง
traveling เนาะ
นี่คือขายตอนนี้เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ Sephora
จะถามว่าปกติ Sephora เนี่ยเซ็ต holiday เซ็ต travel อย่างเงี้ยมันมีขายทั้งปีปะ
ไม่ค่ะ
คือมีแค่ช่วงนี้
จะมาช่วง holiday เท่านั้น
<gasps> I see something that
เนี่ย
is like
เนี่ย คือทั้งถุงเนี้ยจริงๆก็คือหนึ่งสองสามไม่ต้องให้คนอื่น
<gasps> แกมีสามสีพอดีเลย
หอมนะ
เออ this is a new one ปีที่แล้วอ่ะ มันมีเซตหนึ่งที่มันเป็นเออ
นี่ไงฉันยังมีอยู่ ฉันยังใช้อยู่
เธอใช้อยู่นี่ อันนี้หลิงไม่ได้ให้ใคร เพราะว่ามันเหมาะกับหลิง The Dolce ปะ
<laughs> อันนี้คือของปีที่แล้ว อุ้ย it smells so nice.
Yeah, I'm telling you, it smells nice, feels nice แบบเย็นๆน่ะ
อ๋อ ของเราไม่มี smell ของปีที่แล้วอะ
อ่ะ ให้ดูสามสี
very kissable
นี่
เย็นมากเลยอ่ะปากเย็นอ่ะ
สามสีเย็นไหม
แต่เพราะมันให้ดูอวบอิ่มปะแต่
สวย
you like it ชอบหรือเปล่า
แล้วแต่ ชอบแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันเย็น
ชอบ อ๋อทำ
มันเป็น sensation ใหม่
แบบ เออเป็น sensation ใหม่จริง
This is for anyone who เหมือนกับว่าจริงๆ แล้วมันไม่ได้มีสีที่ชัดเนาะแต่ทาแล้วมันเหมือนแบบทั้ง
อืม
ๆดูชุ่มชื้น อ่ะอันนี้จะ
It's very like
ไม่แล้วเราว่ามันเหมาะกับทุก skin tone.
nurturing, moisturizing.
I think it's
ไอใช่ป่ะไอ้มอคค่าใช่ไหม
เออ
อ่ะให้เลย
เมื่อกี้แกทำมอค่าเลย
ให้เลย
ให้ก็เอาสิ
ให้เลย
กราบค่ะ
แต่ฉันต้องได้อันหนึ่งอ่ะ
ไม่ก็ลิปสติก
อ่ะ next นะคะ
เลือก
เฮ้ยเล่นใหญ่มาก
ตื่นเต้นปะเล่นใหญ่ปะ
นี่นี่
แก
นี่นี่อย่าถามนะแกว่ามันอ่านว่าอะไร
เว
เอ้ย พูดทำไม
ก็ดู ถามเรา
โอเค
เฉลยไป
มันอ่านว่า way เพราะว่าเมื่อก่อนเราอ่านว่าอูอู
we
วี
Was it
way
way มันคือ way better
เธอ
way better?
เอ้ ยเพิ่งเข้าใจ
Oh, I just got it.
เออไม่ค่อยรู้มาก่อนจริง
ไม่ได้คิด
It's like
Oh.
your hair your way
Oh.
girl I
Anyone who loves hair product, this is a great set. It has shampoo and leave-in condition.
ใช่ใช่
เออใช่เธอชอบใช้ออย
แล้วว่าออยเขากลิ่นมันกลิ่นมันแบบ subtle แล้วก็แบบไม่แบบไม่ตะโกนอะแต่มันแบบ
จริงๆเวเขาหอมนะเนาะ
แล้วคือเขาจะมีกลิ่นที่เป็นแบบว่าเป็น location ที่สำคัญทั่วโลกในสำหรับแบรนด์
เออใช่เพราะว่าชื่อของ
ใช่มันจะมีแบบเซนบาร์ซึ่งเป็นแบบ
เออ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 ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่ว่ามันหอมจริง อันนี้เราว่าเราให้หมาหมาเราดีกว่าเป็นของขวัญที่ดี
อะ
เพราะว่าแชมพูทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว
อันนี้เป็นดีท็อกปะดี ท็อก
No, this is a detox shampoo.
เหมาะกับคนที่แบบว่าใช้สปงสเปรย์บ่อยๆ
Leave in condition
อืมให้แม่
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ดูเหมาะของขวัญ
เหมาะเนาะ
New Year
อ่ะ next ทาดา อันเนี้ยจริงๆอ่ะหรือหรือว่าเราว่าคุ้ม There's it comes in three palettes, but it's like a
เหมือนช็อกโกแลตเลย
นี่ look.
I would give it to my niece if I have a niece. จริงมันเหมาะกับแบบว่าคนเพิ่งเริ่มแต่งหน้าปะ
แกะได้ไหมอ่ะ จริง ๆ ก็แบ่งกันได้นะสามคน
มึงมีอยู่หน้าเดียวจะแต่งยังไงเยอะแยะ
อันนี้ไม่ได้อ่ะไม่รู้จะใช้ยังไงเลยสีเนี้ย
โอ้ this is like
พินเหมาะนะ
สวยมากสีชมพู
พิงค์เหรอ
เอ้ยมันเหมือนอะไรรู้ปะ It gives like a clutch feeling
โอ้ย อู้ nice โอ
อู้ อุ้ยเป็น
right?
้อะ
accessory ได้นะ
นี่เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์
สวยมาก Pin, yes, you can use this.
เฮ้ย it's really
Look at this.
อู้
nice.
สวยนะก็สีสวยนะแค่
เนาะสวยสวยไหม
ให้เลือกใช่ไหมหมายถึงว่า
ฉันว่าอันเนี้ยสวยมาก
if we choosing for who I think อันเนี้ยเหมาะกับพิน อันนั้นน่ะเหมาะกับเราสีชมพูเหมาะกับลิง
อันนี้หลิงใช่ไหม เออ
Popular.
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ overwhelming เว้ย
This is nice.
เออไอไอโทนนี้ใช่ไหม
คือบางทีมันเยอะเกินแล้วมันใช้ไม่
เออ
You
ถูก
นั่นแหละค่ะปัญหา
either ถ้าเป็นคนประเภทเรา
เออ
ก็คือ I want it all. This would be perfect because you got like three different แบบเขาเรียกว่า
อ่า
อ่ะ
อะไรอะ set
เซตไปเลย
แบ่ง
เออที่แบบเป็นคนละ
เออ
อ๋อแล้วก็ไม่ก็อืม
คนละเฉดคนละโทนเนาะ This is so nice.
แล้วก็ เอาไปถือ
เป็น clutch
เออ
Amazonian clay set นี่ปะ
ใช่
พันเก้าร้อย
พันเก้าเก้า
อันเนี้ยเหรอ
พันเก้าร้อยเก้าสิบหาร
เออเฮ้ยยังไม่ถึงสองพัน this
หาร
ได้
one
สามดีหารสามลองหารสาม
สามอันเหรอ
หารสามได้อะไร
หกหกสามถูกจุดสามสาม
เออ ถูกมาก
ถ้าแต่ละคนชอบเป็นคนละ palette ก็เนี่ย
perfect
perfect. And last one that we have here is another Tarte. This one is even more amazing because I love all the colors. Look. อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ทั้งเซตพันเจ็ดแก
โหห้าอัน
พันเจ็ดหารห้าไปจ้า
ถูกมาก Let's look at the colors.
สามร้อยกว่า
คิดเร็วจังวะสามร้อยสี่กูตกแรก
มันจบ Harvard มึงให้
อ่าโอเค
พวกเรามัน
สามร้อยสี่สิบโอเค this is a highlight.
อู้ shimmer highlights.
Ooh, this is nice.
Ooh, this is so you.
It is very me.
You love the coral.
Polished.
This is very Pin. This is very me.
This is nice.
Look. เปิดไม่ได้เหรออะ
Timeless.
เอาจริงป่ะเรา ว่ามันผสม
Oh my god, this is baby pink. อันนี้สวยมาก สวยมากๆ
ผสมกันน่าจะสวยเนาะ
เนาะ
โอ้ชอบมากทุกคน
Present มาก
อุ้ยชอบอ่ะ
เออ that's so cute
น่ารัก เนาะ
That one's nice.
โอเคดูแล้วจะจบยังไง มึงเอาไหนกู
มึงเอาไหนอ่ะมึงเลือกมา
เฮ้ย จริงเหรอ
ให้แต่ขอ
Actually
shimmer ไม่ให้ shimmer
actually ขี้เกียจล้างแปรงอะ
อันไหน
เอาไหมให้
น่ารักอะ cute อะ
น่ารักปะ
ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากแต่ว่า I don't need it กลัวไปแล้วเป็นขยะ
อ้าว
พูดเล่น เอานี้ก็ได้
See? <laughs> I love this. แหมมันอยากได้แหละ Well, it's time for gifting. I'm gonna let them choose whichever color they want. Ah, everyone, happy holidays! I hope you find the gift that you like.
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะ
Bye bye.
ขับรถปลอดภัย กินเหล้าอย่างมีสติ แล้วก็อย่าลืมซื้อของให้คนรัก